ในกองเนี่ยทุกคนเนี่ยเป็นแบบที่ในกองเนี่ยมีใครเป็นที่สุดในด้านไหนบ้างแบบเรื่องกินเรื่องแกล้งเรื่องเออนอนอะไรอย่างเงี้ยเจน
มิวมิวจะลืมบทเก่งที่สุด
ไม่แต่เป็นความสลวน
สลวนเก่ง
สรุปเหมือนเครื่องรวนอย่างเงี้ยเหรอเครื่องรวนเวลาจะ
เครื่องรวน
พูดบท
เหมือนลิ้นพันกัน
อ่า
แบบหนูลืมบทแล้วน้องเจนแหละครับเป็นคนยังไงในกอง
เรื่องกิน ขนมเขาจะต้องพกมาตลอด แล้วเขาก็จะจุบจิบแล้วถามว่าเออกินข้าวหรือยังเอ้ยไม่กินกินขนม <laughs> มีขนมแล้วอย่างเงี้ยเขาก็จะ
ดูจุกจิกเนื้อดูแบบน่ารักน่ารัก
อ่า
ฟุกไม่พูดกับฟุกดูเด่นเรื่องอะไรเรื่องการอยู่คนเดียว
ส่วนใหญ่ก็ <laughs> เป็นสายอ่าแบบมาวันละซีนอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เป็นแบบสายแบบมีมี food support อะไรเงี้ยครับแล้วก็พี่มิวก็จะมาถามกินกินได้ไหมกินได้ไหม
อ๋อไปขออาหาร
ใช่ใช่ support ไม่เคยแย่งเลย
อ๋อ
food food support ฟุกดีใช่
ใช่ดีมาก
ไม่แต่ว่าปุ๊กอะแบบว่าขี้อายนะ
เออหนู
เพื่อนชวนคุยบ้างไหม
เอ้ยหนูหนูชวนคุยนะหนูชวนน้องคุยถามถาม
พี่มิวอ่ะชวนคุยเก่งแต่หนูเป็นคนที่แบบไม่ค่อยชวนคุยอยู่แล้วก็เลยไม่ค่อยได้คุยกัน
เอ้าแล้วเรามิวชวนคุยคืออาประมาณไหนอะ feel สมมตินี่คือในกองอะมิวเดินสมมติฟุกเดินเดิน
วันวันนี้วันนี้อากาศดีนะครับอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
อะไรนะ
โอ้โห so cliché
อะไรนะ
วันนี้อากาศดีนะครับ
ไม่รู้ว่าจำไม่ได้ถ้าเจอแบบเอ้ยกินข้าวยังอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ถามถามไปมารยาท
กินกินแล้วกินแล้วแล้วก็โอเค
คุยกันเป็นมารยาท
กองนี้แปลก
ในกองก็จะมีแบบมีฟุกภูสิทธิ์มีมีบูมอะไรอย่างเงี้ย
เอาไปฟุกภูสิทธิ์ด้วยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้ก็จะอยู่แก๊งพวกแบบบูมกับฟุก
เออผมก็เคยเคยเล่นเรื่องอองชองเตมาเรื่องที่แล้วอะไรเงี้ยก็จะแบบเออคุยคุยกันคุยกันบ่อย
แล้วแบบอายุห่างกันคุยกับพี่ป้องรู้เรื่องไหม
เออใช่นี่อย่างฟุกกับพี่ป้องคุยกันปะ
แต่เขาก็พยายามชวนเราคุยเนาะ
พี่ป้องก็ดูวัยรุ่นอยู่นะ
คือในเรื่องเนี่ยแม่ของน้องเจนคือพี่นิโคเทโอใช่ไหมในเรื่องพี่นิโคต้องแบบเหมือนแบบบ้าคลั่งพี่ป้องมากๆถูกป่ะเป็นกรี๊ดพี่ป้องหน่อยถูกป่ะแล้วอย่างนี้ในชีวิตจริงเนี่ยมีแม่ของใครๆชอบแบบเพื่อนๆคนไหนบ้างไหมหรือชอบนักแสดงคนไหนบ้างไหม
แม่หนูอาจจะเป็นแบบ feel เก็บอาการแบบแอบชอบอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราคิดว่าแม่ชอบประมาณแนวไหนสมมติถ้าเป็นพระเอกในเมืองไทย
แม่แม่น่าชอบแบบสายฝออย่างเงี้ย
อ๋อสายฝอ
สายฝอไอ้ฟุกเลย
น้องเจนดีกว่าให้พูดตรงนี้เลยดาราที่แม่จะแบบกรี๊ดประมาณไหนอะ
มา
แม่แม่ไม่กี้แต่เวลาแม่ดูซีรีส์จีนแม่ก็จะชมอุ้ยหล่อนะเนี่ยแบบคนนี้หน้าได้แบบหน้าแบบดูเพราะคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นนักแสดงจีนนี่ใช่ไหม
นะก็จะชมเรื่อยๆเลย
ก็อย่างของผมอ่ะแม่ชอบใครรู้ป่ะ
แม่ชอบใคร
พี่เลโอเฮ้ยหมายถึงแม่แม่ดูโรงเรียนแล้วแม่ก็บอกคนชื่อเลโอที่ตลกชอบพี่เลโอ
อ๋อเหรอ แล้วเคยบอกเลโอไหม
บอกแล้ว
ดีใจไหมเลโอ
พี่บอกหลาหลา หลาชอบกูหลา
อ่ะแม่เตชอบเลโอ
ฟุกกับฟุก
แม่ฟุกอะ
แม่ผมก็เป็นแบบสายสายฝอเหมือนกันครับ เพราะว่าเออชอบแบบดูหนังแบบต่างประเทศอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าถ้าเป็นอ่ะค่ายเราเราจะชอบจอร์จครับ
อ๋อจอก็ใส่ฝอนะ
จอก็ใส่ฝอ
ชอบแบบชอบเอารูปมาให้ดูอะไรเงี้ยจอร์จ แบบเท่อะไรอย่างเงี้ย
รูปไหนถอดเสื้อ
อ่าใช่ใช่
เพราะว่าในไอจีจอยมีแต่รูปถอดเสื้อ
ชิมอนแม่หนูแม่น้องชอบใคร
รู้ครับ
ชอบใครแม่น้อง
ชอบพี่นิกกี้ครับ
เฮ้ยเอาดี
อันนี้จริงๆจริงจังเลย
เฮ้ย
ชอบเพราะว่าพี่เป็นคนที่แบบดูตลกดูแบบว่าน่ารักดีอะไรอย่างนี้
แต่เจนก็ชอบพี่ว่ะพี่ว่า
แม่เขานั่งจ้องอยู่นั่นนะ
ผมว่าลูกแม่ชอบผมมาแอบมองบ่อยนะลูกแม่
ไม่ฟันขาวมากพี่นิกกี้ดูไหม
วีเนี่ยทำวีเนี่ยมา